สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Golden Triangle Hangdong และวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วปลื้มนะครับผมก็วันนี้จะมาแนะนำตัวเก้าอี้จีนที่เรามีในร้านของเราให้ทุกท่านได้รู้จักกันครับผมเรามาดูแบบแรกกันเลย แบบแรกนั้นมีชื่อว่ากวนเม่าหยี่หรือตัวเก้าอี้หมวกทางการจีนนั่นเองครับผมคือตัวนี้ครับ ถ้าเราลองเข้ามาดูใกล้ๆนะครับผมจุดเด่นจุดเด่นของตัวเก้าอี้ทรงนี้เนี่ยเขาจะมี พนักพิงมีที่พิงแขนนะครับผมแล้วก็เขาจะมีปุ่มที่ยื่นออกมาจากตัวที่พนักพิงหลังกับพนักพิงแขนนะครับนี่อย่างเช่น ถ้าคู่นี้ก็จะมีปุ่มอย่างเงี้ยครับเนี่ยยื่นออกมา หนึ่งจุดสองจุดเนี่ยครับ สามจุดนี่เนาะแล้วก็จุดที่สี่เนาะ นี่คือ จุดเด่นของตัว กวนเม่าหยี่คร่าวๆนั่นเองครับผม เราไปดูแบบที่สองกันเลย ส่วนเก้าอี้แบบที่สองนะครับผมมีชื่อว่าหนานกวนเม่าหยี่หรือเก้าอี้ ทางการจีนทางใต้นั่นเองครับอ่ะเรามาดูว่าระหว่างทางใต้กับทางเหนือเขาต่างกันยังไงเนี่ยครับเราเชิญดูใกล้ๆ ครับผม เริ่มจากคู่นี้กันก่อนเลยนะครับผม คู่นี้เนี่ย จะเห็นได้ว่าต่างจากตรงเมื่อกี้ตรงที่ตรงตรงเมื่อกี้เขาจะมีปุ่มใช่ไหมฮะ แต่ตัวนี้จะไม่มีเห็นไหมครับตัวนี้ จะพนักพิงแขนจะเรียบๆอีพนักพิงหลังก็จะเรียบๆเหมือนกันจะไม่มีปุ่มยื่นออกมานะครับ ซึ่งตัวเก้าอี้ทรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีสองเวอร์ชันครับผมมีเวอร์ชันแบบหลังยาวอย่างนี้นะครับตัวนี้หลังยาว มันก็จะมีเวอร์ชันแบบหลังสั้นอันนี้หลังสั้นใช่ไหมครับเพราะมันสั้น หลังเขาพนักพิงหลังเขาจะสั้นลงมากว่าอีกเวอร์ชันหนึ่ง และนี่ก็คือจุดเด่นของตัวหนานกวนเม่าหยี่หรือตัวเก้าอี้ทางการทางตอนใต้นั่นเองครับ ถัดมานะครับผมเป็นแบบที่สามนั่นเองซึ่ง แบบที่สามนี้มีชื่อว่าเฉียนอี่หรือตัวเก้าอี้หลังโค้งนั่นเองบางคนก็อาจจะเรียกว่าเก้าอี้รองเท้าเกือกม้านั่นนะครับผมก็มีหลายชื่อ จุดเด่นของเก้าอี้ตัวนี้ก็คือตามชื่อเลยครับเขามีหลังโค้งนะครับผม แล้วก็ซึ่ง ในทางจีนเนี่ยครับความโค้งเนี่ยเขาจะสื่อถึงตัวสวรรค์ส่วนตัวเก้าอี้ข้างล่างที่เป็นตัวนั่งนะครับเป็นสี่เหลี่ยมก็จะสื่อถึงโลกเรานั่นเองเป็นสวรรค์กับโลกตาม ความเชื่อของคนจีนในสมัยนั้นนะครับผม อ่าซึ่งตัวนี้ก็คือเชื้อนอี่หรือเก้าอี้ อ่าหลังโค้งครับผมถัดมาแบบที่สี่คือแบบอ่าเก้าอี้ทรงชิงหรือชิงชื่ออีจึนะครับผม จุดเด่นของเก้าอี้ทรงนี้เนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับอ่าเอา อ่า เป็นเหมือนกับเอาแผ่นไม้แต่ละแผงนะครับมาประกอบเข้าด้วยกันให้มันกลายเป็นเก้าอี้อย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเช่น มีแผงพนักพิงหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งแผงใช่ไหมอ่ามันก็จะมีแผงแบบพนักพิงแขนเนี่ยอีกแผงหนึ่ง แบบนี้ครับผมเหมือนเอามาประกอบเข้าด้วยกันสามชิ้นให้มันเกิดขึ้นมาเป็นเก้าอี้ทรงนี้นั่นเองซึ่งก็คือจุดเด่นของเก้าอี้ทรงชิงครับผม ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นเก้าอี้ทั้งสี่ทรงที่ร้านของเรามีนะครับผม ถ้าใครสนใจก็สามารถแวะเข้ามาชมสินค้าที่ร้านของเราได้ หรือถ้าต้องการสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถทักเข้ามาทางแชทได้เลยนะครับผม ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ฝากติดตามช่องของพวกเราไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ